ถอดออกเพราะว่านะครับ
เปลี่ยนเป็น สายพานครับ
เปลี่ยนจากโซ่สเตอร์เป็นสายพาน
สายพานครับ
เพราะว่า ก็เลยว่าเอ้าพอดีเหลือบไปเห็นสายพานอยู่หนึ่งชุด ที่สั่งมานะครับก็เหลือไว้ก็ ว่าจะขายให้ลูกค้าแต่ราคามันก็สูงไปหน่อยนะครับ ก็เลยตัดสินใจเอาใส่คันนี้เลยต่อไปนี้ไม่ต้องตั้งโซ่แล้วนะครับใส่แล้วก็จบ อันนี้นะครับเหลือชุดเดียว ตั้งนานแล้วแหละ นี่ไง แต่โซ่สเตอร์นะครับ โคตรเยอะเลย ของก๊อตการาดนะครับ รับประกัน100,000 กิโลนะครับแต่ราคาก็หนักเกินไป ผมเลยบอกลูกค้าว่าอย่าพึ่งเลยครับให้มันถูกก่อน
แต่มันยิ่งนับวันยิ่งแพง
สุดท้ายมันก็ยิ่งแพงขึ้นแพงขึ้น และผมก็ไม่ได้สั่งมาอีกครับเหลือชุดสุดท้ายก็ ใส่คันนี้เลย นะครับไอตัวนี้นะครับสายพานชุดนี้นะครับ เทียบเท่ากับสเตอร์1432นะครับ เงียบกริบเลย ทดสอบครับ โอ้ยยางแบนหมดแล้วครับวงล้อเบี้ยว มาคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับก่อนเร็ว โอเคครับผม